สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการคนกวนข่าวข่าวกวนคนแสบฮามันเจ็บเจ็บคันคันทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวมาติดตามกันที่ผู้จัดกวนนะครับ หลังจากคุณชัยราชวัฒน์แสดงความคิดเห็นใน Facebook เกี่ยวกับกรณีนายกรัฐมนตรีว่าเป็นหญิงโง่ คนเสื้อแดงไม่พอใจก็เลยไปฟ้องคุณชัยราชวัฒน์จะเอาผิดให้ถึงที่สุดนะครับล่าสุดนี้ก็ยกขบวนกันไปที่ไทยรัฐ ล่าสุดนี้ก็ได้ยกขบวนมาที่หนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับยื่นฟ้องบัญชาคามิน2การ์ตูนดูโอนะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรประเด็นอะไรนั้น ไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ ฟ้องบัญชาคามินควายแดงโร่ทุกศาล เจอจนได้สำหรับดูโอการ์ตูนในเครือผู้จัดการทั้งบัญชาคนวาดคามินคนคิดแก๊กหลังใช้งานบรรดาควายแดงจนเรียกเรตติ้งคนอ่านถล่มทลายในเว็บเมเนเจอร์ โดนเหล่าควายแดงยกฝูงโร่ฟ้องทุกๆศาลที่มีอยู่ในเมืองไทย เป็นที่ขำกลิ้ง ขำไม่ออกสแวว ในฐานะที่เป็นลูกไม้ลูกมือของบัญชาคามินแหลมบางลี่ <laughs> หรือแหลมผู้จัดกวน พยายามยื่นนิ้วก้อยอันน้อยนิดคืนดีกับเหล่าบรรดาหัวโจกควายแดงแทนเจ้านายคือคามินกับบัญชาผู้เป็นเพื่อนทว่าไม่เป็นผลสแววเนื่องจากควายแดงทั้งฝูงยืนยันนอนยันตีลกายันควบกลีบยันยังไงยังไงเหล่าบรรดาควายแดงอย่างพวกเราก็ต้องฟ้องเอาผิดบัญชาคามินให้ได้ให้เข็ดหลาบทั้งจำทั้งปรับจะได้จดจำให้หนำใจไม่ยอมรามือมอ จะสู้จนถึงดีกาควายแดงในคราบคางคกทุบอก เปิดเผยความในใจว่า
<laughs> มา เนี่ยพี่แหลมดูสภาพของพวกผมสิครับแบบนี้จะไม่ให้ฟ้องได้ไงไม่มีควายที่ไหนในประเทศใดๆในโลกนี้จะถูกใช้งานหนักเท่านี้อีกแล้วไม่มีอีกแล้ว เอาคร่าวๆคิดกันแฟร์ๆดูกันแฟร์ๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับพี่แหลมแค่นับจากต้นปีที่ผ่านมาบัญชาคามินนี่แหละตัวดีใช้งานพวกเราแทบไม่เว้นแต่ละวันบางทีก็ใช้ทีละตัวสองตัวบางทีก็ใช้กันหลายตัวบ่อยมากมากๆที่ใช้พวกเราเป็นฝูงเป็นฝูง พวกเราจึงใช้วันแรงงานถือเป็นฤกษ์งามยามดีพากันร้องมา มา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 ไปยื่นฟ้องต่อตำรวจและก็ศาล เรียกว่าฟ้องครบทุกๆศาลก็แล้วกัน ก็นี่ไงล่ะ หลักฐานเห็นกันจะวันก่อนใช้เราฝูงหนึ่งต่อมาใช้อีกฝูงให้พวกเราทำท่าทางอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็พิเรนมากใช้พวกเราผสมพันธุ์กันออกสื่อด้วยนะโอ้ มันสุดจะทนจริงๆ เรี่ยวแรงที่มีเท่าไหร่ไม่หลงเหลืออยู่เลย คิดว่าพรุ่งนี้คงจะได้นอนพักสบายสบายที่ไหนได้มาต้อนพวกเราเป็นฝูงเป็นฝูงออกคอกไปใช้งานอีกแล้วแบบนี้มันต้องฟ้องแบบนี้มันต้องฟ้องให้เข็ดโทษฐานที่ใช้แรงงานควายแดงเกินกว่าเหตุ ตัดสินให้คนรับได้นะมันง่าย แต่นี่ต้องตัดสินให้จุดจุดจุด มันยากชิบหายเลย ปี้ ปี้เลยพี่ดองปี้เลยพี่ดอง ปี้ให้ตกลูกแยะๆจะได้มาช่วยกันเจลียนี่ที่ท่านตัดสินไปกู้มา สำหรับผมและทีมงานวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คนกวนข่าว ข่าวกวนคนมีทั้งเรื่องคนและมีทั้งเรื่องข่าวแสบหามันเจ็บเจ็บคันคันทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวติดตามที่ผู้จัดกวนคนกวนข่าว ข่าวกวนคน